สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ลีกเอิงในฤดูกาลนี้ผ่านไปแล้ว แปด เกมด้วยกัน ปารีสแซงต์แชร์แมงเดินหน้ากวาดชัยชนะเรียบวุฒ นำโด่งไปจ่าฝูงเก็บไปแล้วถึง ยี่สิบสี่ แต้มเต็มๆ ทิ้งห่างอันดับสองถึง เก้า คะแนน นับว่าเยอะมาก ทั้งที่ซีซั่นเพิ่งจะเปิดม่านฟาดฟันกันได้ไม่เท่าไหร่ บางทีโม่แข่งกันไปได้ครึ่งทาง อาจจะต้องยกแชมป์ให้กับ PSG เลยก็ได้ เพราะดูแล้วริวในฐานะแชมป์เก่า รวมทั้งคู่แข่งอื่นอย่างโอลิมปิกมาร์เซย์ แลนซ์ ลียง หรือโมนาโก ไม่มีความพร้อมมากพอที่จะต่อกรให้รู้สึกว่าสูสีมีลุ้นได้เลย อย่างไรก็ตามดูเหมือนไม่มีใครตื่นเต้นกับความร้อนแรงของ PSG เลย มันไม่ได้เกินความคาดหมาย นี่คือสิ่งที่ทุกคนต่างคาดคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว เซอร์ไพรส์ซะที่ไหนสำหรับชัยชนะ แปด นัดรวดในลีกเอิง ถ้าทำไม่ได้สิ รู้สึกประหลาดมากกว่าซะอีก ในเมื่อทีมอัดแน่นไปด้วยผู้เล่นชั้นนำของโลกมากมาย เอาแค่แนวรุกได้ยินชื่อ ก็แทบจะสูดปากด้วยความเผ็ดแซ่บ ตอนนี้ไม่มีใครสนใจว่า PSG จะกลับมาทวงบัลลังก์ลีกเอิงได้อีกหรือไม่ ควรจะถามว่าจบซีซั่นจะฟันไปกี่แต้มมากกว่า มีแนวโน้มทะลุ หนึ่งร้อย แต้มได้แบบสบายๆ ที่กำลังโฟกัสอยู่คือบรรยากาศในทีมปัจจุบัน เพราะการมีดาวดังมารวมตัวกันมากมาย อาจส่งผลดีต่อฟอร์มในสนาม แต่ก็ย่อมเจอแรงกระแทกอย่างหนักเช่นกัน หากปกครองได้ไม่ดีพอ ซูเปอร์สตาร์มักมาพร้อมปัญหา นี่คือความจริงที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายเคส เราได้เห็นปฏิกิริยาไม่พอใจของเลโอเนลเมสซี่ หลังโดนถอดออกในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย ในเกมลีกเอิงเมื่อ สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา ตอนเดินออกมา มาริซิโอ โปเชติโน กุนซือพยายามยื่นมือไปสัมผัสตามธรรมเนียม แต่ไม่ได้รับการตอบสนองจากเมสซี่ ที่ดูเหมือนจะชักมือกลับด้วยซ้ำ อีกทั้งยังมีท่าทีมองสบตา เหมือนอยากจะถามว่า ทำไมถึงดึงผมออก ตอนนั้นสกอร์เสมอ หนึ่งหนึ่ง ทีมต้องการประตู แต่ตัวเขาเองก็สร้างโอกาสได้หลายครั้ง ฟอร์มไม่ด้อยไปกับใครเลย อย่างไรก็ตาม โปเชติโนยืนยันว่าไม่ได้เปลี่ยนเพราะเรื่องแท็กติกอะไร แค่เห็นลูกทีมคนสำคัญมีอาการบาดเจ็บ และยังมีเกมหนักรออยู่ข้างหน้าอีก มันจำเป็นจะต้องถนอมร่างกายผู้เล่นตัวหลักเอาไว้ด้วย ไม่ใช่ตะบี้ตะบันเล่นครบ เก้าสิบ นาทีตลอด นอกจากนี้เขายังยืนยันได้ว่า เรื่องนี้ไม่มีดราม่าให้ค้างคาใจอะไร ได้คุยกันเรียบร้อย นักเตะเข้าใจดี แม้ตอนแรกอาจจะดูขุ่นเคืองอยู่บ้าง เมสซี่เองก็แสดงปัญหาการบาดเจ็บให้เห็นระหว่างเกมเช่นเดียวกัน มีภาพจับได้ว่ามันเป็นเช่นนั้นจริง พอชยอมรับว่าการมีทีมใหญ่ขึ้น ตอนนี้นักเตะที่พร้อมใช้งานปาเข้าไปถึง สามสิบห้า คนแล้ว มันก็ต้องผ่านการคัดสรรเฟ้นหาไม่น้อย เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและประโยชน์กับทีมมากที่สุด การตัดสินใจของเขาอาจไม่ถูกใจใครหลายคน แต่มันต้องเป็นไปตามทิศทางแผนที่วางไว้ด้วย ไม่ใช่เมสซี่คนเดียว ที่ขย่มเขย่าสร้างแรงกระเพื่อมได้ ยังมีอีกหลายคนที่พร้อมยัดเยียดปัญหาให้ได้เสมอเช่นกัน ปอเชติโน่เตรียมตั้งการ์ดรับแรงกระแทกได้เลย เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมามีข่าวลือในทำนองที่ว่า มาริโซ โปเชติโน่จะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชของ PSG สาเหตุมาจากการไม่มีความสุขในการทำงาน นอกเหนือจากเหน็ดเหนื่อยจากการควบคุมผู้เล่นทั้งหลาย ไหนจะต้องแบกความกดดันที่ถาโถมเข้ามาตลอด ยังต้องออกแรงงัดข้อกับเลโอนาร์โด ผู้อำนวยการกีฬา ซึ่งมีบทบาทอย่างมากในการซื้อขายตัวผู้เล่น รวมถึงการขยายสัญญาต่างๆ อย่างไรก็ตาม พอชยังคงทำงานต่อไป ท่ามกลางกระแสกดดันที่เชี่ยวกรากกว่าเดิมด้วยซ้ำ เพราะการมาของเมสซี่ รามอส ดอนนารุมม่า ไวนันดุม ฮาคิมี่ และนูโน่เมนเดสมันเหมือนดาบสองคม เมื่อรวมกับของเดิมที่มีอยู่อย่างเนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ ดิมาเรีย แวรัตติ มากินยอส หรือมาโรอิคาดี ชัดเจนเลยว่า PSG เป็นที่ชุมนุมของเหล่ามังกรพยัคฆ์วงการลูกหนัง ในขณะที่โปเชติโน่มีตัวเลือกระดับคุณภาพมากมายเหลือล้น แต่ในอีกทาง เมื่อแต่ละเกมลงได้แค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้น ไม่มีทางเลยจะทำให้ทุกคนพอใจ เคสแรกเจอมาแล้วคือเมสซี่ ต้องเคลียร์กันหลังฉาก ซึ่งสื่อพยายามตามติดหาประเด็นรอยร้าวมานำเสนอทุกวิถีทาง